สนับสนุนโดย น้ำแร่มองเฟลอ ดื่มแล้วชอบ รสชาติดีจริงๆ confirm มองเฟลอ ความสุขยังคงเกิดขึ้นได้ ถ้าใจไม่ป่วย
สวัสดีครับขยี้ข่าวเช้าวันจันทร์ที่ 27 เมษายน 2563 สันติสุขมรงศรีครับ
กรรณิการุ้งกิจเจริญกุลค่ะ
วันนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งที่ผ่านมานี่ก็เริ่มทยอยได้รับเงิน 5,000 บาทกันอีกล็อตใหญ่นะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นี่อีก 1,500,000 คน
ค่ะ
ก็จะทยอยได้รับนะครับรวมถึงมาตรการผู้พิทักษ์สิทธิ์เดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียดให้แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะไปติดตามประเด็นการเมืองร้อนแรงแล้วก็คดีต่างๆนะครับประเด็นร้อนที่สุดในออนไลน์คุณมิวตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์หรือยอดการค้นหาใน
อืม
Google นะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวเรื่องนี้ครับ เรื่องของณัฐนิสา
อืม
กับแกงเขียวหวานปลากราย250 บาท
ค่ะ
ต่อถุงนะครับกลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าอย่างที่สุดเรื่องคืออะไรครับอันนี้รู้ไว้เผื่อว่าใครมาคุยในแฟนเพจเนี่ยใน Facebook เราเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
ค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือถุงแกงเขียวหวานปลากรายมะเขือเปราะ ราคา250 บาท แกงเขียวหวานมะเขือเปราะปลากายนะฮะ250 บาทนะครับถุงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นประเด็นร้อนฉ่าที่สุดนะครับ ที่ร้อน